มาทดสอบไหวพริบ กับคำถามอะไรเอ่ย มาเริ่มกันเลย สีอะไรอยู่ใกล้ทะเล เฉลย สีราชา เสื้อสีอะไร แม่เห็นแล้วหงุดหงิด รู้ไหมว่าคืออะไร เฉลย เสื้อสีตก สีอะไร อยู่กรุงลงกา ข้อนี้อาจจะยากหน่อย เฉลย สีดา สีอะไรทำงานบ้านเก่ง รู้ไหมว่าคืออะไร เฉลย แม่สีเรือน แปรงสีอะไร ใช้แล้วฟันสะอาดที่สุด มันยากกว่าที่คิดนะ เฉลย แปรงสีฟัน แม่ของน้ำตาลมีลูกเจ็ดคน คือส้ม เหลือง เขียว น้ำเงิน คราม ม่วง แล้วอีกคนชื่ออะไร เฉลย น้ำตาล ผีอะไร ไม่ชอบไปภาคเหนือ มันยากกว่าที่คิดนะ ผีอะไรไม่ผ่านความร้อน เฉลย ผีดิบ ผีอะไร พระอภัยกลัวที่สุด ตั้งสมาธิให้ดี เฉลย ผีเสื้อสมุทร ผีอะไร ตายตั้งแต่อธิบดียันเสมียน บอกแล้วว่าง่าย เฉลย ผีตายทั้งกลม ผีอะไร ที่ลูกชายกำลังจะบวช ถ้าคุณต้องการเวลาเพิ่ม กดหยุดคลิปก่อนได้นะ เฉลย ผีแม่นาค ผีอะไร บอกว่า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม เฉลย ผีหลอก ทายถูกกันกี่ข้อ คอมเมนต์กันด้านล่างได้นะ กดติดตาม